Cerberus Shotgun มันแค่3นัดอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สายซองนะครับ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านค้าโทเค็นนะครับ หรือว่า token shop กันนะครับผม ไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านผู้ชมเก็บเหรียญกันไปได้กี่เหรียญแล้วนะครับผม ตอนนี้ของผมเนี่ยสามารถเก็บเหรียญไปได้ทั้งหมด 600 กว่าเหรียญนะครับ รวม ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 700 กว่าเหรียญโดยประมาณนะครับผมแล้วผมก็แลกของไปเป็นที่เรียบร้อยละ ไอ้มีด Butterfly ถาวรนี้แลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวสำหรับมีด Butterfly ถาวรตัวนี้ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะทำแต่ว่า มีด Butterfly เนี่ยมันเป็นมีดที่มัน ค่อนข้างจะมีปัญหาสักหน่อยนึง <laughs> คือมีปัญหาที่ผมว่าเนี่ยคือในความหมายของผมเนี่ยคือมันเล่นยากนะ คือมันค่อนข้างที่มันจะเล่นยากแล้วอย่างนึงเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ใช่สายมีด ผมไม่ใช่สายมีดเพราะฉะนั้นการเล่นมีดของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลย โดยธรรมดาเนี่ยผมเล่นแบบ Fang Blade หรือเล่นปังตอ หรือว่าจะเล่นซามูไรหรือเล่น lightsaber เนี่ย ผมก็เล่นได้ในระดับแค่แบบ เริ่มต้น ระดับแค่แบบไก่ๆไม่ได้เป็นระดับกลางนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็คือพูดง่ายๆเลยขนาดมีดที่มันแบบมีความโกงเรื่องความยาวอย่าง lightsaber หรือ Fang Blade ที่มันมีความโกงเรื่องความยาวเนี่ยผมยังฆ่าใครไม่ค่อยได้เลยแล้ว Butterfly เนี่ยมัน ความยาวมันสู้มีดอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับมีด Butterfly แต่สิ่งที่มันมีเลยเนี่ยคือความเท่นะ <laughs> มีด Butterfly มันเท่เวลามันฟันแล้วมันควงปั๊บปั๊บปั๊บมันเท่นะแต่เอาไปใช้จริงหรือฟันจริงเนี่ยอาจจะต้องแบบ อาจจะยากสักนิดนึงนะอาจจะต้องใช้ฝีมือพอสมควรใช้ skill play พอสมควรนะครับผมเพราะว่ามีดตัวด้วยตัวมีดที่มันสั้นอ่ะพอมันไปเจอแบบซามูไรหรือเจอ lightsaber เนี่ยมันฟันเขาไม่ทันมันฟันเขาไม่ถึง ฟันก่อนก็จริงอ่ะแต่มีดมันสั้นเนี่ยมันฟันไม่ถึง <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องขอเลื่อนๆไปก่อนว่าจะรีวิววันไหนอาจจะเป็นรีวิวช่วงวันหยุดก็ได้เนาะไปครับวันนี้ เราอยู่กับร้าน token shop นะครับปืนที่เราจะแลกเนี่ย แน่นอนว่าไม่ใช่ Barrett นะแล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช่ OA แล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช่หน้ากาก <laughs> แน่นอนครับว่าอาวุธที่ผมจะแลกนั้นก็คือ Cerberus Shotgun นะครับผมแน่ เซเบรัสทุยเซเบรัส เซเบรัสหรือว่าเซเบรัสอะไรแล้วแต่จะออกเสียงนะครับผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกหรอกแต่ว่าให้เราเข้าใจกันว่าถ้าผมพูดว่าเซเบรัสหรือเซเบรัสเนี่ยก็ให้เข้าใจว่ามันคือลูกซองตัวนี้นะครับผมจริงๆจะแลกเป็น T77 ก็ได้นะ T77 ก็มีนะแต่ว่า TJ7 คนมาเล่นเยอะแล้วอ่ะ <laughs> ขี้เกียจเล่น TJ7 อ่ะเรามาเล่น Cerberus Shotgun กันดีกว่านะครับผมเนาะ มี101เหรียญนะครับผมเราจะแลกปืน Cerberus Shotgun ของเรานะครับผมเนาะ7วัน นะเราจะเอาเข้าไปเล่นในห้องยิงธรรมดานะครับผมเนาะส่วนมากผมก็เล่นแต่ deathmatch เนาะไม่ค่อยได้เล่นแบบวางเบิร์ดเลยอ่ะ <laughs> ส่วนมากก็ deathmatch นั่นแหละ <laughs> Cerberus Shotgun เนี่ยคนจะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับผมเนาะ อาจจะมี ปัญหาก็ที่ว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่องของตัว กระสุนหรือว่า อย่างอื่นนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเทียบกับ Zombie Slayer กับ Cerberus Shotgun เนี่ยส่วนมากเขาก็จะเลือก Zombie Slayer มากกว่านะZombie Slayer เนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของกระสุน แล้วก็เรื่องความเร็วในการยิงมันตอบโจทย์กว่าเพราะว่ามันไม่ต้องสับเลย มันชักมายิงได้เลยไงแต่ลูกซองเนี่ยเอาออกมามันยังต้องควงเวลาสลับมันก็ต้องควงอะไรเงี้ยแต่ซอมบี้มันยิงบึ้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 งได้เลยแต่ครั้นี้มันก็ขึ้นอยู่ความชอบนะส่วนตัวเนี่ย Cerberus Shotgun เนี่ยผมชอบมากตอนที่ตัวเกมออกมาแรกๆนะแม่งโคตรเท่เลยนะ Cerberus Shotgun ลูกซองหมาป่า3หัวแล้วก็สามารถยิงได้ทั้งหมด3รูปแบบแม่งแบบ โอ้โห มันเท่มากอ่ะท่านผู้ชมมันยิงได้3รูปแบบนี่มันเท่มากเลยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราแลกกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ แลกไปแบบ7วันครับอย่าไปหยองนะครับผม อย่าไปหยองเหลือ21 เรียบร้อยครับแลกหมดตูดเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปในเกมอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Cerberus Shotgun นะครับ7วันนะครับผมโอ้โห เป็นลูกซองที่เท่มากเลยครับผม เอฟเฟกต์จัดเต็มครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับสำหรับ Cerberus Shotgun ของเรานะครับเนาะ ปืนนี้ก็มีทั้งหมด63นัดรวมกับที่มีอยู่แล้วอีก21นัดก็จะเป็น84นัดนะโอ้โห แม่งแบบ จัดเต็มอะนะก็ลูกซองตัวนี้ ถือว่าเท่มากเลยนะครับเพราะว่ามันเวลาเรายิงมันจะควงนะครับเวลายิง คือเอ้ยควงไม่ใช่ เวลาเรายิงแล้วเราสับปืนมันจะควงนะครับเวลาเราหยิบมามันก็จะควง มันเท่มันเท่เดี๋ยวเราไปดูในเกมทีนึงนะเดี๋ยว มันเท่มันเท่นะโอเคผมเนาะมันเท่มากสำหรับปืนตัวนี้อ่ะผมก็แลกมาที่เรียบร้อยสำหรับโทเค็นเนี่ยก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรม ทายผลมั้งเดี๋ยวไม่ใช่เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เรา ทายผลนั่นแหละมั้งจำไม่ได้ละมันมีหน้าเว็บเนาะมีกิจกรรมใหม่แจกถึง100-200เหรียญก็ไปศึกษากันเองนะ ทีแรกว่าผมจะทำคลิปชี้แจงอยู่แต่บอกว่าเอ้ย ไม่ทำดีกว่าเพราะว่า มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่แบบอะไรขนาดนั้นไง เนาะมันเป็นไม่ได้เป็นข้อมูลที่คนเราต้องการอะไรขนาดนั้นเนาะผมก็เลยมองว่าไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย แต่แล้วแต่อารมณ์ทีนึงนะ โอเค นะครับ ส่วนฉายาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นฉายาตัวนี้นะครับผม ผมจะเล่นฉายา นักแม่นปืนผู้เฉียบคมนะ ผมจะใส่ความแม่นยำบวก3แต่สิ่งที่เราจะสูญเสียเนี่ยจะเสียความเร็วในการเคลื่อนที่3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะใส่ฉายามีดขึ้นมาทดแทนก็คือบวกความเร็วในการเคลื่อนที่2เท่ากับว่าผมจะเสียความเร็วในการเคลื่อนที่แค่1นะครับผม ผมจะไม่ใส่ฉายาสไน4นะครับผมเหตุผลที่ไม่ใส่เนี่ยเพราะผมกะดูแล้วว่า ผมไม่ได้ยิงในระยะไกลเพราะฉะนั้นผมไม่ใส่เพราะว่าผมจะยิงในระยะใกล้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ใส่นะครับแต่จริงๆลูกซองเนี่ยจะต้องใส่ฉายาตัวนี้นะครับฉายาสไนเพราะว่าเพิ่ม damage เวลายิงในระยะไกลนะอันนั้นคือสำหรับสายแบบสายซองแท้ๆเลยแต่สำหรับผมไม่ได้สายซองแท้ขนาดนั้นผมมองดูแล้วว่ากูยิงไกลไปก็ไม่โดนหรอกขนาดกูยิงใกล้กูยังยิงไม่โดนเลยนะภาษาอะไรกับไกลเพราะฉะนั้นฉายาตัวนี้ผมตัดทิ้งผมเลยใส่เป็นฉายาบวกความแม่นยำไปนะครับผมเนาะคือบวกไปเลยบวกแม่นยำ3นะแล้วก็เอาฉายามีดมาชดเชย2หน่วยเท่ากับผมเสียแค่1หน่วยแล้วเดี๋ยวผมจะใส่หัวกระสุนด้วยนะครับผม วันนี้จะใส่หัวกระสุนแม่นนะเป็นหัวกระสุนแม่น จะใส่วันเดียวจะใส่วันเดียวนะจะใส่วันเดียว ผมจะซื้อวันเดียวนะครับ โอเคของกูเต็มไปแล้วเพื่อน <laughs> ลบอะไรดีอะของเต็มของเต็ม โอเคลบสีไฟไป ดีนะมีสีไฟให้ลบนะครับผม ของมันเต็มอะ ไอ้มีอะไรบ้างหัวกระสุน โอเคหัวกระสุนเพิ่มความแม่นยำ 10% นะครับ โอเคครับเราก็ ใช้เลยครับอย่าไปหยอง โอเคครับเราก็ใช้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่านะไปโอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ด่านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ได้ด่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะเวลา shotgun เนี่ยเวลาเราหยิบมามันก็จะควงเห็นไหมครับพอเรากดปุ่มตัว B บางคนอาจจะปรับเป็นตัว E นะพอเรากดปุ๊บมันจะแยกคู่แล้วมันก็จะชักออกมาประมาณนี้นี่ เท่นะครับเวลายิงก็จะยิงสับยิงสับยิงสับเงี้ย ถ้าคลิกขวามันก็จะยิงทีละนัดมันก็ยิงข้างซ้ายข้างขวาสลับกันไปนะครับผมเนาะนี่มันเท่ประมาณนี้ ซึ่งไอ้กระสุนแยกคู่กับเดี่ยวนี่แยกกันนะครับผมแยกกันจะไม่ได้ถูกรวมกันนะครับผม ไปลุย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนก่อนเลยควงเยอะไปหน่อยวะ โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ ระยะใกล้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับนัดเดียวจอดครับแต่ว่า Cerberus Shotgun เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับผม โอ้โห โอ้โหกูยิงไม่ทันว่ะคือ Cerberus Shotgun เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าปืนมากระสุนมันจะออกแค่เพียง3นัดนะครับตามรูของมันอ่ะคือมันมีแค่3นัดมันจะออกแค่3นัดคือลูกซองโดยทั่วไปเนี่ยเวลายิง1นัดกระสุนที่มันกระจายเนี่ยมันจะกระจายออกเป็น8นัดเพราะเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นเวลายิงศัตรูเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไอชิบหาย <laughs> เปอร์เซ็นต์ที่กระสุนมันจะมีลูกมั่วไปโดนศัตรูเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงครับผม แต่ในทางกลับกันเนี่ย Cerberus Shotgun มันแค่3นัดไง โอ๊ย กูยิงไม่โดนนะเพื่อน แต่ถึงแม้มันจะออกแค่3นัดเนี่ยมันก็มีความได้เปรียบอยู่ตรงที่ว่ามันเล็งง่าย มันแล้วแต่คนถนัดนะเนี่ยอย่างเงี้ยกระสุนมันจะไม่ได้กระจายมากเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความถนัดส่วนบุคคลหลายคนฟังไปอาจจะงงตกลงอธิบายยังไงว่างงมาก <laughs> เอางี้มาก็แล้วแต่ละกันเนาะมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่เรื่องรายละเอียดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สายซองนะครับ โดนเต็มๆว่ะ โอ้โหยิงไม่ทันว่ะอย่างลูกซองปืนอื่นเนี่ยจะต้องใส่หัวกระสุนความแม่นยำเพื่อบีบนะบีบให้วงกระสุนมันแคบลงจะได้ยิงแม่นๆโอเคครับเราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อที่เกมที่2นะครับ บอกเลยว่ากว่าจะหาห้องได้นี่ลำบากมากครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยเปิดให้เล่นซองกันเพราะว่า อย่างที่เรารู้ๆว่าซองมันโกงมากอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วซองโกงมาก โดยเฉพาะ Zombie Slayer เนี่ยตั้งแต่มีเบเล่ฟ้านี่คือซองโกงมาก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมไม่ค่อยชอบลูกซองตรงที่ว่า มันทำลายสมดุลอะ คือธรรมดาเนี่ยถ้าเราเล่นลูกซองธรรมดามีสับเร็วนะแล้วก็ มี buff จาก clan อีก 10% ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่หัวกระสุนแม่นยำเนี่ยคือแค่นี้โกงแล้วนะยังไม่รวมเบเล่ฟ้านะ ถ้ารวมเบเล่ฟ้ามันจะโกงขนาดไหน มันทำลายสมดุลเกมไปมากๆเลย เองก็ไม่ค่อยแม่นด้วยสิ พอปิดรอยกระสุนแล้วเนี่ย ผมเล่นลำบากมากนะโอ้โหเต็มหน้ากูเลยถามว่าเล่นลำบากยังไงเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าผมยิงกระสุนออกไปหรือยัง คือปัญหาส่วนตัวของผมนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเล่นด่านนี้นะเพราะว่า มันเป็นทางตรงไง <laughs> โอ้โห โอ้ยเล่นอะไรของเราเนี่ย โอ้โหยิงไม่ทันอะไรวะ ต้องคนยิงหัวแตกว่ะ โอ้โหมันยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยวะ โอ้ย นี่แหละคือความโกงของ Cerberus Shotgun ครับผมถ้าคนที่เล่นดีๆเนี่ยเราสามารถยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับผม ยิงแบบปึ้งปึ้งปึ้งไปที่ผมยิงเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเราไหลจังหวะได้ดีนะครับผมโอ้ย มาแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เราเหลือ12นัดมีโอกาสยิงอีก2ครั้ง โอ้โหยิงไม่โดนคืออะไรวะ มีโอกาสยิงอีก2ครั้งไอ้ที่กูยิงว่าวทุกครั้งเลย นี่แหละคือปัญหาการเล่นลูกซองผมนะครับ ไม่ใช่แค่ลูกซองหรอก ไม่ว่าผมจะเล่นปืนไหนก็ผมก็เป็นปัญหา โดนแก๊ส กระสุนนั่น ระยะไกลเดี่ยวดีกว่า โอ้จบเกมอีกแล้วอ่ะไปครับมาต่อเกมที่3จริงๆอยากได้ไอ้นี่มากกว่า จริงๆอยากได้ด่านไอ้นี่ไอ้หอสมุดมากกว่าครับ โอ้โหอะไรวะ อยากได้ด่านหอสมุดมากกว่า ส่วนตัวชอบหอสมุด เล่นง่ายดีครับ <laughs> จุ๊บจุ๊บหลบก่อนจังหวะแตก โอ้โหไม่ทันว่ะ เล่นซองอาจจะขัดใจใครหลายๆคนหน่อยนะ โอเคได้ระเบิด เพราะว่าประเด็นผมไม่ใช่สายซองครับ แต่ก็อยากเล่นซองนะ โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> โผล่มาจากไหนโผล่มาจากไหนวะ ไหนแล้วอะ โอ้โหสับว่าวชิบหายเอ้ย โอ้โห หลบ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  เยอะ เยอะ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  โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ เอาระเบิดไป แตกโอเคได้2ตัวระเบิด ป้ารวยระเบิดกันเหรอ เออ <laughs> เฮ้ยคุยได้สักทีว่ะ โอ้โหไม่รู้จะยิงใครจริงๆว่ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย